คุณภาพเวียดนามส่วนใหญ่ก็จะหนานะครับหนาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบสี่ชั้นซะเยอะ
ฮะ
กันน้ำไหมปกติมาตรฐานของโรงงาน
โอ้โหนี่
ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเคลมว่ากันน้ำทั้งหมด
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง
ครับ
อ่ะกันน้ำนี่ของเวียดนามนะคุณเคยขายไหมเวียดนาม
นิดนึงครับไม่เกิน ครับ สิบห้าวิ
เวียดนามเคยเห็นเคยมีครับเคยเห็น
เคยมีนะอ่ะเชิญ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวกล้องจับนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะดูว่า
อ่ะกล้องจับนะฮะอันนี้คุณทดลองไม่ต้องให้ผมเอาเข้าปากอะไรไม่ต้องแล้วนะ
จะดูว่า อ๋อครับพี่พี่หนุ่มจะดื่มก็ได้นะฮะอ่าคือคือถ้าเทลงไปเนี่ยน้ำต้องไม่หก
อ่าเชิญเชิญ อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้
อ่าอ๋ออันนี้คือดีเหรอดีใช่ไหม
ดีฮะดีฮะดีฮะเขาต้องใส่สารเพิ่มแรงตึงผิว
ครับ
อ่าอันนี้คือใส่น้ำไปไม่ไม่หล่นนะไม่หยดนะ
เพราะว่า ครับ ก็คือหน้ากากอนามัยมาตรฐานมอกไทยเนี่ยก็คือต้องป้องกันสารคัดหลั่งพูด
ครับ
ครับ
ง่ายๆก็คือกันน้ำได้
อืม
นะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยเอาแอลกอฮอล์ไปทำความสะอาด
เออเออ
ตัวนี้คือแอลกอฮอล์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะลองฉีดให้ดูนะฮะ
ครับ
โอเคนะฮะสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทนายช่วยผมนิดนึงจับ
อ่ะอ่ะมามามา
<laughs> เดี๋ยวเราจะเทลงไปนะฮะเทน้ำลงไป
อ่าเป็นแอลกอฮอล์ปุ๊บเทลงไป
อ้าวทำไมทะลุอ่ะ
อ่า
อ้าวทะลุเลย
โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากบอกประชาชนนิดนึงว่าอ่าตัวหน้ากากเนี่ยเขาจะใส่สารเคลือบ
อย่าเอาอย่าเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดไปล้าง
เคลือบป้อง ใช่ ครับก็คือน้ำรั่ว พูดง่ายๆก็คือไวรัสเนี่ยมันมากับสารคัดหลั่งมันไม่ได้มาจากแอโรซอล ไม่ใช่ว่าเดินไปดีๆแล้วเราจะเป็นไข้หวัด
เออ
นะฮะมันต้องมีคนมาจามใส่พี่หนุ่มก่อน
ครับ